ค่ะวันนี้น้ำเป็นยังไงบ้าง
วันนี้น้ำล้นแล้ว
ล้นสปริงเวย์นะคะ
ล้นจริงเลยล้นไปล้นหลายวันแล้ววันนี้เยอะมากสุด
แล้ว วันนี้เยอะมากสุดวันนี้วันที่
14
14 วันศุกร์พฤศจิกา 2568 บันทึกไว้นะคะว่าปกติเนี่ย
พฤศจิกา
ตรงจุดนี้นะคะ เรือเข้ามาวันนี้น้ำน่าจะขึ้นเป็นเมตรปกติไม่เคยมาถึงตรงนี้นะคะ
นี่มันจะขึ้นถึงสันเขื่อนแล้วอ่ะ
แล้วก็ ขึ้นไปบนสันเขื่อน
อีกฟุตเดียว
อีกนิดเดียวแต่ว่าตรงนั้นมันจะเป็นจุดสปริงเวย์เดี๋ยวเราจะไปดู ซึ่ง เมื่อคืนก็เป็นไงเกิดอะไรขึ้น
ฟ้าผ่าเลย
<laughs> ฟ้าผ่าเข้าบ้าน
เข้าบ้าน เบเกอร์ระเบิดเลย
เบรกเกอร์ระเบิดเลย
เราเรียกช่างมาทำต้องเปลี่ยนเบเกอร์
แล้วก็
สายกาวเราน่าจะหลุด
ค่ะ
ดีนะไม่ไหม้
ดีนะไม่ไหม้แล้วก็
โอ้นั่นปลาช่อนไหม ปลานะ
ดูอุ้ย ปลาวางน้ำนะปลาวางไข่ในน้ำ ก็อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่วันนี้ที่เขื่อนชาติป่าหวายของอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีก็สปริงเวย์ของเขาก็เป็น ที่ได้ใช้บริการเรียบร้อยแล้วก็คือน้ำหลุดเข้าไปสปริงเวย์ซึ่งถ้าป่าหวายหลุดแบบนั้นบ้านเราเนี่ยเสียงจะดังตรงนู้นตรงนี้ก็คือจากเดิมที่เป็นแค่4 ไร่ตอนนี้น้ำก็เป็น6 ไร่ <laughs> กลายเป็น6 ไร่ไปแล้วนะคะเรือเคยอยู่ตรงนู้นเห็นไหม เข้ามาอีกประมาณ 4-5 เมตรจากจุดเดิมที่อยู่นะคะแล้วก็น้ำท่วมไปติดถนนเลยปกติตรงแนวนู้นน่ะถนนจะไม่มีน้ำตอนนี้ก็คือทุกที่แล้วคิดดูดิค่ะเกษตรกรที่ปลูกผักจะเกิดอะไรขึ้นนะ ก็อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นของราชบุรีสวนผึ้งอีกคราวหนึ่งนะคะ จะเป็นน้ำฝนเนาะฝนตกตั้งแต่ฝนตกเมื่อวาน แล้วก็เมื่อคืนทั้งคืนแล้วก็เช้าไป เดี๋ยวเราจะไปดูกันคุณลุงเขาก็กู้เรือ นี่นะคะแต่ว่าช่วงนี้ฤดูเห็ดก็ยังมีอยู่นะคะเราก็จะไปดูเห็ดด้วย ไปดูน้ำด้วยดูทั้งสองอย่าง <laughs> ไปค่ะก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเนาะถ้านั่นก็จะเอามารวมคลิปไว้ให้นะคะนี้นะคะก็คือจุดน้ำที่ระบายมาจากข้างบนเทือกเขา แล้วก็ผ่านมาอย่าง ที่ฝั่งตรงข้ามเนาะแล้วก็ ไหลลงเข้าไปดูในอ่างเก็บน้ำที่คุณหนูให้ดูเมื่อกี้นะคะเป็นจุดที่เป็นถนน ก็คือของเราจะเป็นท่อระบายน้ำทั้งหมดอยู่แนวเนี้ย3 จุดนั่นหมายถึงว่าดักน้ำข้างบนนะคะลงมาแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ข้างบนเนี่ยเขาก็จะปลูกมันสำปะหลังยูคาสับปะรด นะคะ3พืชหลักเนี่ยใหญ่โดยที่ไม่ต้องการใช้ น้ำ จาก ที่พักน้ำบ่อน้ำแหล่งน้ำโดยใช้น้ำฝนจากธรรมชาติเนาะดังนั้นเมื่อมีฝนตกช้ามาคุณหนูก็จะได้รับ เคมีล้วนๆ <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรนะก็ฟิลเตอร์โดยจากธรรมชาติมาเอง โดยก็คือจะผ่านต้นหญ้ารากไม้ ทุกอย่างกว่าจะลงบ่อเราก็ถือว่าน้อยมากอะแต่ก็อาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างในจุดเนี้ยเนี่ย ปกติน้ำไม่ได้ไหลแบบนี้มา4 ปี 3-4 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ Kru~noo มาอยู่ที่นี่รู้สึกว่าเข้าปีที่5แล้วนะคะ ที่น้ำไม่ได้ล้นสปริงเวย์ ดังนั้นปีนี้ก็ถือว่าสวนผึ้งน้ำเยอะมาก อันนี้วันนี้วันที่ 14 พฤศจิกา ถ้านะคะเลยลอยกระทงมาแล้วด้วย ถ้าฝนยังตกหนักอีก นั่นหมายความว่าสะพานของลำภาชีที่ผ่านเข้าจาก ตัวอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีก็มีความเสี่ยงสูง ถ้าของ Kru~noo ระดับนี้นะ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูเนาะที่สันเขื่อนกัน พรุ่งนี้เนาะแต่อันเนี้ยเนี่ย Kru~noo จะให้เห็นว่า ถ้าน้ำมันมาระดับนี้ เพราะว่า Kru~noo อยู่จุดนี้แล้วน้ำมาหลากแรงขนาดนี้นะคะ แบบนี้นั่นแสดงว่าข้างบนหนัก แล้วก็ข้างล่างก็หนัก <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อนะคะ เป็นจุดท่อระบายน้ำจากส่วนบนเหมือนกันค่ะ ปกติก็จะเหือดแห้งนะคะ ไม่ค่อยได้มีน้ำ อันนี้ทุกอย่างก็ไหลรวมเข้าที่ บึงบ่อน้ำของเราในโชคที่ฟาร์ม5 ไร่นะคะ ก็เป็นจุดที่น้ำไหลผ่านเนาะจะทำอะไรคะ
ทำสะพาน
<laughs> ดูสิคะทุกคน
สะพานข้ามไปฝั่งนู้น
น้ำมาสปริงเวย์ล้นดูสิ จากที่คลองเล็กๆไส้ไก่ตอนนี้ไม่ใช่ไส้ไก่แล้ว อันนี้เป็นอะไรไส้โอ้ยระวังระวังระวัง อันนี้เป็นไส้อั่วปะ <laughs> ใหญ่มากดูดิ น้ำล้นเลย ป้ากิมก็ยังคงมาช่วยอยู่นะคะ เฮ้ยสำรวจสำรวจสำรวจ จะเดินข้ามได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเอาไม้มาเสริมอีก
มาเสริมใช่ไหมโอ้อุ้ยระวังระวัง
อุ๊ย ลื่นลื่นลื่น
ลื่นลื่นลื่น
ลื่น
รองเท้า Kru~noo ก็จะเป็นรองเท้าเดินป่านะคะ แบบนี้เนาะ ก็จะปลอดภัยหน่อยนึง เพราะว่าใส่รองเท้าบูทไม่ได้ค่ะ มันลื่น แล้วบางทีมันเจอดินครุเนาะโอเคไปเราเดินไปสำรวจกันต่อนะคะ
ไม้ตรงนั้น มาใส่
ลุงก็จะทำข้ามคลองนะคะ
ทำสะพานข้ามไปจะได้ข้ามไปง่ายๆ
สะพานข้าม <laughs> ระวังลื่นนะคะ โอ้ยไม้มันจะลื่นไหมคะ แล้วเอาไม้แผ่นใหญ่เรามาวาง เจอพวกมาเจอก็แบกไม้ไปเลยค่ะ <laughs> ก็ทำสะพานข้ามไปฝั่งนู้น จะได้ไม่ต้องเดินอ้อม โอ้ย ได้ไหมได้ไหม อุ้ย นั่นแหละ ได้ปะ
ได้
อึ๊บปึง คนอยู่ป่า เด็กเลี้ยงวัวมาก่อน แก้ปัญหาได้ ล้างมือ ระวังเด้อ ลื่นเด้อ ลื่นเด้อ ลื่นเด้อเด้อ
แล้วเดี๋ยวเรามีไม้เท้า
มีไม้เท้าเดินใช่ไหม
จบ
ล้างมือก่อน ระวังระวังระวัง อะไรหาน้อยแล้วนะคะ ยุคนี้เนาะจะทำอะไรก็ ปุ่มบามแบบเดิมไม่ได้ แล้วป้ากิมรอ ป้ากิมรอพ่อ ไปค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นเลียบคลองเข้าบ้าน ก็เราขุดคลองตรงนี้เพื่อจะเอามาถมเป็นถนนเข้าบ้านนะคะ ดังนั้นก็จะเป็นคลองไส้ไก่ ลัดเลาะไปยังแปลงบ่อใหญ่5 ไร่ของเรานะคะ ไปค่ะ ลุยป่ากันต่อ ไป